ทำอย่างไรดีให้เรารู้สึกมีความสุขในการทำงาน ก่อนที่เราจะมีความสุขเราก็ต้องมาดูกันก่อนว่าแล้วอะไรล่ะที่ทำให้เรารู้สึกไม่มีความสุขในการทำงานบ้าง คำว่าไม่มีความสุขในการทำงานเนี่ยครับในศัพท์สมัยนี้นะครับเขาอาจจะเรียกกันว่าภาวะ Burnout Syndrome หรือภาวะหมดไฟในการทำงานอะ ไอ้ภาวะหมดไฟในการทำงานเนี่ยครับมันก็มีหลากหลายอาการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องงาน อย่างเช่นไม่อยากจะตื่นไปทำงานตอนเช้าเลย วันอาทิตย์ตอนกลางคืนก่อนจะเป็นวันจันทร์จะรู้สึกโอ้วันนี้ไม่อยากจะนอนมันเช้าแล้วหรออยากจะนอนต่ออีกสักหน่อยไม่อยากไปทำงานเวลาทำงานอยู่ไม่ค่อยมีสมาธิอยากพักอยู่ตลอดเวลามันถึงกับรู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่าในการทำงานคนเดียวไม่อยากไปพูดคุยกับใครก็เป็นอาการที่บ่งบอกถึงว่าตัวคุณเองอาจจะมีเรื่องของภาวะหมดไฟในการทำงานอยู่นะครับ ซึ่งพวกนี้มันอาจจะเกิดมาได้จากหลายๆสาเหตุปัญหาเรื่องงานที่เราเจอภาระหลายๆอย่างจะทำให้มันรู้สึกเหนื่อยมันท้อมันเพลียในเรื่องของใจเราหรืออย่างที่สองเหนื่อยกายครับก็คือเราทำงานหนักจนเราไม่ได้พักมันหมดแรงไปหมดแล้วหรืออย่างที่สามคืออาจจะเกิดปัญหาหลายๆอย่างขึ้นเรารู้สึกเราหมดคุณค่าในการทำงานไม่สามารถแก้ปัญหาได้หรืออย่างที่สี่นะครับอาจจะเป็นปัญหากับเพื่อนร่วมงานทะเลาะกันกับเพื่อนกับหัวหน้าอย่างเงี้ยครับจะทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวไม่มีสังคมในการทำงานพวกนี้เนี่ยก็เป็นสาเหตุที่ทำให้อาจจะทำให้เราหมดไฟในการทำงานได้ อย่างแรกเลย งานมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเรานะครับชีวิตเรามันก็มีหลายๆด้านเพราะฉะนั้นหมอก็เลยอยากจะชวนอาจจะต้องมีเวลางานมีเวลาพักบ้างมีเวลานอนให้ตัวเองบ้างก็ควรจะนอนอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมงมาออกกำลังกายหางานอดิเรกอย่างอื่นเพื่อให้ชีวิตเรามีความหลากหลายมากขึ้นไม่ใช่ทำงานอย่างเดียวตลอดเวลาอย่างที่สองก็คือเราอาจจะต้อง มาดูแล้วว่าปัญหาที่เราเจออยู่ตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องอะไร ปัญหาในงานอย่างเช่นปัญหาว่าเอองานมันเข้ามาเยอะมากๆจนเราไม่สามารถแก้ได้เราลองมาดูซิว่าเออเราอาจจะลองเขียนปัญหาออกมาแล้วเราเอาลองมาดูลำดับความสำคัญดู ครับแล้วถ้าเราทำงานเสร็จเนี่ยหมออยากจะชวนลองให้รางวัลตัวเองบ้างเพื่อให้เราได้กลับมาตอบแทนชีวิตตัวเองหรืออย่างที่สามเราอาจจะลองกลับมามองซิว่าแล้วคุณค่าในการทำงานของเราจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรบางคนอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าเราเขาอาจจะตำหนิเรารู้สึกว่าเราทำงานไม่ได้เรื่องคราวนี้ในส่วนของเราเองล่ะเรารู้สึกยังไงกับตัวเองเรากลับมามองข้อดีเล็กๆน้อยๆของเราเองบ้างพยายามมากน้อยแค่ไหนทำอะไรได้ดีเพื่อให้เรามีกำลังใจทำงานได้อย่างที่สี่ลองสื่อสารกับคนอื่นมากขึ้นเราจะลองคุยกับเพื่อนคุยกับหัวหน้างานว่าตอนนี้เรารู้สึกยังไงปัญหาที่เราเจอเป็นยังไงบ้างเพื่อมาหาทางออกร่วมกัน แต่สุดท้ายถ้าเราพยายามแก้ปัญหาทุกอย่างแล้วก็ยังรู้สึกไม่โอเคยังเหนื่อยมันล้ามันท้อรู้สึกไม่อยากจะทำงานต่อการที่มาปรึกษากับทางจิตแพทย์หรือทางนักจิตวิทยาก็จะมีส่วนช่วยให้เราสามารถพ้นจากภาวะนี้ได้นะครับใครรู้สึกไม่ไหวยังไงก็อยากจะให้รู้ว่าจริงๆแล้วภาวะนี้เนี่ยสามารถรักษาได้ดังนั้นเรื่องของใจให้เราดูแลที่ Mindcare Clinic ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ